สวัสดีพี่น้อง เอาเล่นมึงเอา ไปเรียนเอา เอ้ย
เออ
อุ้ยซ้ำเนี่ย
เดี๋ยวมึงมากับ
สบายดี
มากับไผ่
สวัสดีพี่น้อง
มากับไผ่
นี่
มาผู้เดียว
เออ
นี่ผู้ใดเมียนแล้วมึงผู้ใดกล้าคบกับมึงไปเนาะ
เป็นหยัง
กูสิว่านะมึงกี่
เป็นตะเบิ้งสิตาย
นี่เป็นตัวอย่าง
เอาแม่ครับไปแล้ว
ฮะ
เอาไปแล้ว
โอ้ย
เอาถามก่อนสวัสดีพี่น้อง
เป็นตัวอหย่างล่ะ
เดี๋ยว มัน ที่โป้งกับว่าแม่นกันรุ่นนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแม่
อีหยังมันคือเสียงลงอลางเพิ่งหัวน่ะ
เอาทักทายพี่น้องเอา
เอาทักทาย
แบบตลกแบบคาเฟ่แบบ
สวัสดีพี่น้อง
อย่าเรียนไม่ได้หัวเลยเอากูจะ
ฮะ
เอายี่นี้เนี่ยไปโอกาสแล้ว
สวัสดีพี่น้อง
อ่า
สบายดีกันไหม
เดี๋ยว อันนี้ลูกศิษย์กดกุฏิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่
เดี๋ยวเบิ้งลูกพี่มัน
ผู้ใด
มือสโล
ไหน
อ่ะอาจารย์รีบรีบกีตาร์มาเบิ้งมือสโลครับ เบิ้งลูกพี่มันนะ
จะเป็นสาวหน่อยพออีหยังแต่ละคนเนาะแต่ละมือก็ได้ น่าจะมาพออีหยัง
นี่
มีแต่ผู้เกินร้อย
มึงสิหนีไปใส่มึงหนีนะ มึงสิมาความมาว่าถามแม่มึงหยัง
ยาวะ
มึงว่ายันที่เสียงของอ่ะ เอามันแก้มาเดี๋ยว
ญาติเนี่ย
ต้องมึงมาแก้มาแดงครับแต่กูคืออะไรแล้วอ่ะ ลบมึงสิหนีวะหนีวะสิหนีวะ เพราะอะไรนะ ออกออกมาไหม
ออกมาไหม
ออกมาไหม
เอา เอา
โอ้ ลอกลอก
และอาจารย์เป็นเรื่อง เราเปิดตัวคือตลอดเวลา
อู้ป้า
ว่าตลอดเวลาเสร็จปั๊บ
ตลอดเวลาที่มันมีชีวิตอยู่
เพื่อน เพื่อนเพื่อนจะบอกว่า มันยากโพด
อ่า โอ้
จะไหนเนาะ
เมื่อไทยตอนนี้
เออ
ว่า
จังเส้นแล้วว่านัดกันก่อนวะ พี่น้องไว้สิเด็กหัวมองได้ปะเนี่ย
เจ้าเดียว
เอา
เอา
ไม่รู้ว่าถาม
อ่า ต้องใช้เวลา
เออเอาเอาไปเอาไปอยู่นี่แหละเอา
เออเอา ถ้าพ่อเดี๋ยวหัวเขาหนาหน้ากูวันเอาน้ำเรื่องกูรับผิดชอบไปกูล่าเลย นะ
โอ้ย
กูกำลังหาวิธีล่าเพื่อคือกูอยู่
มันจะมันจะได้หัวมองตุ้มอยู่หลังมึงนี่แหละ โอ้โห
เออนี่คือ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  แต่ว่าคันกูไปเก็บเห็ดทองกูแรกกูสู้ชีวิตเลย ว่า ไม่อยากจะจับมือ จับมือเลย
พักเราใจจะลงคนดี
จับมือเลยจับมือ
และคน
โอ้โห
ดี ที่ที่มีแต่เรา
จับมือเลยลูกพี่จับมือ
สอง คน เขาเราผ่านมา และจากและ
โอ้โห
เอางางออกแน่ไหมนั่น
อ่ะผม
สิกินละบ่ไหมนั่น
คือคือจะสี่ คือจะสี่
ขอขอขอแบบเอ่อแบบอีทวงไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
แบบอีทวงไฟเล่นได้ไหม
พอมือมึงเอาไปซะดิ อุ้ยมือคนอยู่ดิ
แบบ แบบอีทวงไฟได้ไหม
ที่มึงไฟเหรอ
ครับ
เดี๋ยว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 กูยิงว่ามึงมือ
ใช่
โอ้ อีทวงไฟ โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเหมือนมากเลย เอาสิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมาเวทีนะหัวเออว่าว่า
แบบอีทวงไฟเพลงมา เดี๋ยวลูกพี่ เอาเอาแบบว่าใช้ดนตรีนะ คนมักท่าแรกกันไหม เอาแบบว่าใช้ดนตรีกับมักท่าแรกเอา อุ้ยมานี่
จ้า
มานี่เอาไป ท่าแรกเอาว่าใช้ดนตรีนะ
เดี๋ยวว่าหันทางยังก่อ ทางว่ามันหมามันหยอกห่า
พีพี พีพีพีวงไฟอ่า
เอา
เอาสอนอุ้งอิงน้ำอันหนึ่งสองสาม มิวสิก อ่า
โอ้ย เฮ็ดไปได้เดินเอ็นข้อข่อยสิบ่ขาดบ่
เฮ็ดต่อไปเรื่อยๆเออเอาเฮ็ดเฮ็ดเลย นะ
ไม่ได้กู
เอาไปยืนน้ำกันมึงลูก
โอ้ย
มันสิคือเอาต้องได้เบิดดิเพื่อชีวิตก็ต้องได้ไปสั่นพอ
เป็นยังไงไปบ่
ได้
อันนี้ธรรมดา
เออธรรมดาอีก
แบบ เราร้องรุนแรงก็เล่นได้
ฮะ
เราร้องรุนแรง
มึงเล่นทานติ
มันรุนแรงแบบหลักหลักหลัก
แบบล็อก
หลักคนคุย
โอ้ยโอ้ยบอกบอกไม่ละกันคุณหรอกเว้ย แล้วแบบนั้นนี่วะ
ฮะ
ฮะแบบคาราบาว
คาราบาวอ่ะ
แม่ง
หัวร้อยหัวร้อย
ถ้าถวยแน่ ว่า
ต่อนี่ไหนก็
ศิลปินแบบ จะดูแบบแอดแอดโอ้สุดยอดแต่ว่าตาไพ่
โอ้ยคือว่ากันดี
โอ้ยกูมักที่เนี่ย
เอาหมอไปเลยคุณคุณว่า
สวัสดีน้อง
ข้างล่างแต่ข้างล่างไหนใจเขาพอมอีกคุณ
ไอ้หมอนี่เล่นดีไหม
ๆสบายดีหรือเปล่า
ไม่สบายก็จะมาดูมึงเหรอ
ไอ้มาพวกนี้แหละ
ถ้าสบายดีขอเสียงหน่อย
ไอ้เหี้ย
ภาษา
แอบขึ้นแอบขึ้น ขอเสียงหน่อย
ไอ้เหี้ย
โอ้ไม่ได้พูด
ขอเสียงหน่อยไอ้สัส
ไม่ได้ขอให้แหละ ขออยู่น้ำเจ้า
ไปไปไปมีสิทธิ์อย่างเขาด้วย ลองลองขอมีแบบบัวลอยบัวลอยคาราบาวแบบบัวลอย
โอ้ยมันบ่ทันสูดมันบ่ทันสูด
ไม่อย่าง
ยังเหลืออีกอยู่
เหลืออย่างอีก
นี่เด้นี่
เดี๋ยว
ผู้ใดสังกาย
เดี๋ยว
ผู้ใดสังกายผู้ใดสังกายเห็นเจ้าไหมไอ้
เสือคือรุดหน้าสั่น
มันมันแม่ลงมันกำลังขาดเอาอีกเอาอีก
เอาอีกพองว่ะ กูถามลูก บอกว่า
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอล เอิ้นไปไปไป คนกำลัง ลม
มันไม่ยังตีเพียงกูขาดอะ กูขาดลูกบอกไปรับผิดชอบ บอกไปรับผิดชอบ
เด้ผู้ถือเด้ข้างหน้านี่เขาแสดงแสดงนี่ใจ
บ่หยุดบอก
กูสิรู้น้ำแมงเด้อ
แม่นบ่
เล่นเล่นดีเลย เดี๋ยวนี้มันกำลังมันในอารมณ์เลย
สูมันแต่กูบ่มันหยุดอิง
โอ้ยิง เอาผมไปทิมใส่ เอาดีๆเลย
แม่ว่าลูกแค่อย่างเลย
อุ้ยด่าคืออะไร
เอาเอ็ดเข้าไปเอ็ดคัก
ป่าน้องไม่มานี่
ๆเอาเอ็ดเข้าไป
อ่า
เอาเอ็ดเข้าไป
อ่า สุดยอดเลย
แต่ละกูถามว่า
อย่าง
มึงมาเล่นกูบ่
เอาเล่นกับลูกกับเต้าก็เล่นเป็นแผงลูกเต้าเล่นนี่มัน
มันดีอะไรลูกไปเล่นน้ำกันน่ะ
เออ
อุ๋งอิง
เอา
มันก่อนเลย
ก็หูจักเปลี่ยนเล่นน้ำกันสุด
อุ๋งอิง
จ๋า
ฟังไอ้บอกเด้อ
โอ้โห
ไอ้พอมึงตีมึงกำพอลุงเขาแล้ว มึงไม่อยากไอ้ปากเลยเอาถามเนี่ย
กูไม่ปากกูครับ
เอ็ดวะ
แต่แล้วพ่อเอกกับลูกน้องมึงไงไม่ได้เอิ้นว่าเขาไอ้
ก็เป็นแต่มันเครียดเลยล่ะ
เนี่ย
เครียดไหมไหมแม่
เอาขอเสียงหน่อยลูก
มันบ่แม่นดอกลาที่โทษทำท่าบ่แม่นหลายใจตัว